ปวดต๋ามข้อต๋ามนิ้วจากโรคเรื้อรัง สมุนไพรไทยช่วยได้ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดอยู่ตี้สวนหลังบ้านเจ้า มีสมุนไพรชนิดนึ่งตี้หลายๆ ท่าน เป๋นบางท่านเนาะ เพราะว่ามีอู้กั๋นเข้ามาเจ้า คุณผู้ชมฮู้จักโรคชิคุนกุนยาก่อเจ้า โรคชิคุนกุนยานั้น โรคนี้เกิดจากยุงเจ้า เป๋นไข้ จะมีอาก๋านปวดต๋ามข้อ คันต๋ามตั๋ว เป๋นผื่นขึ้นตี้หน้าตี้ตั๋วแบบเนี้ยเจ้า จะหันได้ชัดเนาะ หลังจากมีอาก๋านหายแล้ว หลังจากตี้ต้านหายจากไข้ จากอาก๋านไข้ต่างๆ ลดลงเป๋นปกติแล้ว จะมีอาก๋านปวดต๋ามข้อต่างๆ ในร่างก๋ายเจ้า กับบางท่านก็ยังมีผื่นแดงขึ้นต๋ามเนื้อต๋ามตั๋วเนาะ อาก๋านนี้บางคนก็หายไปเลย บางคนก็อยู่ได้ 4-5 เดือนถึงจะหายเจ้า อาก๋านปวดต๋ามข้อนี่นะ เป๋นผื่นนะเจ้า บางคนเป๋นปี๋เลยก็มีเจ้า หลายๆ ท่านกังวลมากกับเรื่องนี้เนาะ จึงอู้เอ่ยกั๋นเข้ามาว่าเยียะจาใดถึงจะหายอาก๋านปวดต๋ามข้อ ข้อนิ้วมือแบบเนี้ยเจ้า มันจะปวดซ้ำๆ เป๋นข้อต๋ามแขนต๋ามขาแบบเนี้ย บางคนจะเป๋นแล้วก็เป๋นหนักตวยเจ้า ปวดทรมานมาก วันนี้พัดมีสมุนไพรไทยๆ สมุนไพรพื้นบ้านมาบอกเจ้า โดยเฮาจะใช้ตะไคร้นี่แหละเจ้าคุณผู้ชม เฮาใช้ตะไคร้ทั้งรากเปิ้นเลยเน่อ เอาดึงขึ้นมาตึงรากเลยเจ้า สักห้าต้น แล้วก็เอาใบเปิ้นออก ปัดใบออกแล้วเอาไปล้างน้ำหื้อสะอาด ทุบ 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 ทุบเจ้า ห้าต้นเนาะ ทุบแล้วก็ใส่น้ำ 1 ลิตร ต้มจ๋นเดือดเลยเจ้า น้ำจะออกเหลืองน้อยๆ เนาะ แล้วก็กรองเอามาดื่มเจ้า ดื่มหื้อดื่มเป๋นประจ๋ำเลยเจ้า ดื่มเป๋นประจ๋ำ อาก๋านชิคุนกุนยาของคุณ อาก๋านจากโรคชิคุนกุนยาเนี่ยเนาะ ตี้มันยังคงค้างคงเหลือในร่างก๋ายของเฮา ปวดต๋ามข้อ มีผื่นขึ้นต๋ามเนื้อต๋ามตั๋วแบบเนี้ยเจ้า อาก๋านหนักบ้าง บางคนก็หนัก บางคนก็เบา แล้วแต่ภูมิคุ้มกั๋นในร่างก๋ายเนาะ อันนี้จะจ้วยได้เจ้า กิ๋นตึงวันเน่อเจ้าเน่อ สำหรับท่านตี้เป๋นต้องต้มกิ๋นตึงวันเจ้า ต้มกิ๋นตึงวัน ต่างน้ำได้เลยยิ่งดี สำหรับตะไคร้นั้นหื้อต้มวันต่อวันนะเจ้า วันนี้เฮาต้ม วันพูกเฮาก็เอาอันใหม่ต้มแหม บ่ต้องใจ๊อันเก่าเจ้า ต้มแล้วก็กรองใส่ตู้เย็นก็ได้ หรือว่าจะต้มกิ๋นแบบอุ่นๆ ทั้งวันเลยก็ได้เนาะ อันนี้พัดมาบอกสำหรับท่านที่มีอาก๋านของชิคุนกุนยานะเจ้า มักจะมีอาก๋านปวดต๋ามข้อ คันต๋ามตั๋ว ท่านใดตี้ไปหาหมอแล้ว หมอเปิ้นวินิจฉัยว่าเป๋นแบบนี้ ลองผ่อเน่อเจ้า บางทีมันอยู่กับเฮาไปหลายเดือนเนาะ บางท่านทรมานมากเจ้า เป๋นปี๋ก็มีกว่าจะหาย ถ้าเฮาบ่ฮักษาหรือว่าขับอาก๋านต่างๆ นี้ออกนั้น จะทรมานเป๋นปี๋เลยเจ้า บางคนก็ 4-5 เดือนเนาะ แล้วแต่สภาพร่างก๋ายแต่ละคน สมุนไพรไทยนะเจ้า จ้วยท่านได้